สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บสวัสดีครับ โอ้ย
ก็ขอต้อนรับนะคะทุกท่านสู่
ครับ
The Winner ค่ะ
ยังไม่จบพี่มัด The Winner อะไรครับ
The Winner ครั้งที่เท่าไหร่คะทุกคน 30 นะคะ
ถือว่าเป็นครั้งที่ extra มาก
ใช่ค่ะ
นะ
โอเค
ครับ
วันนี้อยากรู้จังเลยเห็นแบบมาจากแบบว่าหลายที่หลายทาง
ครับ
อยากทราบว่าวันนี้ ใครมาจากภาคเหนือบ้างคะขอเสียงภาคเหนือหน่อยค่ะ
ภาคเหนือยกมือภาคเหนือโอ้
ขอเสียงภาคเหนือหน่อยค่ะ
อะไรนะ อะไรนะ เดี๋ยวนะพูดในตรงนี้ที่เดียวเลยข้างหลังภาคเหนือเหมือนกันแต่กูไม่เอาดีกว่าอะไรกันนะ ขอเสียงภาคเหนือครับ
โอเคเริ่มมาด้วยกันเริ่มมาด้วยกันนะคะ
นะ ตอนนี้ภาค
ภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ ไม่มีเลยเหรอ
ไม่มี
เอาไหนหนึ่งเดียวขอเสียงหนึ่งเดียวหน่อย
จริงเหรอ
โอ้
เอามีนี่ยังมีหลายคนตะวันออกเฉียงเหนือยกมือ
มี อ่ะปรบมือต้อนรับตะวันออกเฉียงเหนือหน่อยค่ะ
เฮ้ย ถือว่าคนน้อย
ได้
เราเป็นการต้อนรับไปนะฮะ
อันนี้น่าจะเยอะนะคะขอเสียงภาคใต้หน่อยค่ะ โอ้โห
<laughs> สุดยอด
คนอาจจะไม่เยอะแต่พลังเยอะมากนะคะอ่ะขอดูมือภาคใต้หน่อย
ภาคใต้ภาคใต้
อ่ะปรบมือต้อนรับภาคใต้ค่ะ
ถือว่ามาไกลมาไกลนะมาไกล
ค่ะ ภาคตะวันออก ค่ะ
เฮ้ย โอ้ ตะวันออกถือว่านะมาแรงมาแรง
เหรอ
นะ เออนะแรงแล้วกันเออ
อ๋อ โอเคแรง
อ่ะเดี๋ยวถ้า
ตะวันตกค่ะ
ตะวันตก
รู้ไหมใครอยู่ตะวันตก ตะวันตกคือแบบเพชรบุรีประจวบอะไรอย่างเงี้ย
พระอาทิตย์อยู่ตะวันตก
โอเคใครอยู่ตะวันตกคะ
อ่ะตะวันตกยกมือ
ขอเสียงตะวันตกเลยค่ะ ช่วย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 
ไม่
มาด้วยกัน
ขอบคุณครับ เอาก็ใช้ไม่ได้สิ
ติดอะไรอ่ะ
ไม่พี่มาไม่พี่ไอ
อ๋อไม่พี่ไอ
เอากูใช้ไม่ได้เลย
อ่ะหลังจากรู้มาแล้วเมื่อเช้านี้ผ่านการท่องคาถาสามคาถาแสงวิเศษแล้วใช่ไหมคะ
จำได้ไหมครับ
มีอะไรบ้างเอ่ยหนึ่ง สอง สาม
เป็นปกติ1กับ2เนี่ยสบายพอข้อ3นี่เริ่ม
ยังไงยังไง นะคะก็ในเช้าวันนี้ค่ะ อยากจะให้มีการทักทายกันนิดหนึ่งนะคะช่วงนี้ social distance ใช่ไหมคะก็เดี๋ยวจะมีการทักทายแบบ social distance จะแบบประมาณว่าแตะมือกันด้วยระบบบลูทูธ เราแบบจะไม่ติดกันนะใช้บลูทูธนะคะก็เดี๋ยวเชิญรุ่นพี่สีขาวนะคะโชว์การสวัสดีทักทายให้กับน้องๆขอเสียงปรบมือให้กับพี่สีขาวค่ะ
อ่ะ
เดี๋ยวเราช่วยกันร้องเพลงนะคะ
อ่ะ
เพลงมีว่า
สวัสดีสวัสดีวันนี้เรามาพบกัน เธอกับฉันพบกันแล้วสวัสดี
สวัสดีเอาร้องพร้อมกันค่ะ
ได้ไหมได้ไหม
สวัสดี
สวัสดีวันนี้เรามาพบกัน เธอกับฉันพบกันแล้วสวัสดี
โอเค
โอเคไหมโอเคไหม
นะคะอ่านรุ่นพี่สีขาวอีกรอบนึงนะ อ้าว3 4สวัสดี
สวัสดีวันนี้เรามาพบกัน เธอและฉันพบกันและสวัสดี
สวัสดี
สวัสดีวันนี้เรามาพบกัน เธอกับฉันพบกันและสวัสดี
สวัสดีสวัสดี
วันนี้เรามาพบกัน เธอ
กับฉันพบกันและสวัสดีค่ะนะคะโอเคอ่ะทีนี้อ่ะขอเสียงปรบมือให้รุ่นพี่สีขาวค่ะ
ตอนนี้ถึงคิวพวกเราแล้ว
ถึงคิวเราค่ะจับคู่เลยยืนขึ้นค่ะ
ยืนขึ้นยืนขึ้นยืนขึ้น
ใครไม่มีคู่จับขี้นะคะ
มันน่าจะพอดีแถวอยู่นะ
ได้ไหมคะจับคู่เลยนะ
ข้างหลังข้างๆมันไม่มีก็หาคนอื่นได้นะ